เด็กน้อยน่ารักตรงหน้าคันฉ่องที่เห็นทำให้ทึ่งและไม่อยากเชื่อขนาดภาพสะท้อนไม่ชัดเท่ากระจกในโลกเดิมที่จากมาก็ยังต้องถามตัวเองว่าเด็กนี่ทำบุญมาด้วยอะไร ทำไมหน้าตาถึงได้น่ารักน่ากอดขนาดนี้ยิ่งใส่เสื้อคอกระเช้าติดผ้าปักเหมือนผ้าลูกไม้ฝีมือประณีตนุ่งโจงกระเบนคาดเข็มขัดทองสวมกำไลทองคำทั้งข้อมือข้อเท้ากล้าวมวยผมปักปิ่นประดับผัดแป้งกระแจะจันจนผิวนวลเนียนไปทั้งตัวกลิ่นกายหอมชื่นใจ ใส่สร้อยทองประดับอัญมณีสูงค่าสะพายแล่งจากบ่าซ้ายยาวถึงเอวขวาก็ยิ่งทำให้ดูน่ารักมากจริงๆเห็นแล้วอยากจะกอดเสียเอง ว่าแต่ จิตรากับตยาวดีไม่กลัวว่าของพวกนี้จะหายหรือไงกัน ขณะที่นึกก็ไม่ได้สนใจแก้วแหวนอัญมณีในกำปั่นทั้งห้าหีบที่เห็นเพราะความน่ารักของเจ้าของร่างเล็กๆนี้ทำให้เธออยากฟัดเล่นเสียมากกว่า และทรัพย์สินพวกนี้ก็ไม่ใช่ของเธอไม่รู้จะตื่นตาตื่นใจไปทำไม แม่นายน้อยอุสาละไม้คล้ายนายท่านโชติระเสเหลือเกินเจ้าข้า เว้นแค่ตาหวานปากสวยเหมือนแม่นายตยาไม่มีผิด จิตราพูดน้ำเสียงบ่งบอกความชื่นชมไม่ต่างจากสีหน้าแววตา จะยืดได้ไหมเนี่ย ถ้าอุสามันตราเป็นลูกเป็นหลานของเธอเสียเองจะรักให้ตายเลยเด็กอะไรก็ไม่รู้หน้าฟัดนักเชียว นึกอย่างมันเคี้ยวแล้วก็อยากทำขึ้นมาจริงๆ ใครเห็นแล้วไม่รักไม่หลงก็คงแปลกเกินไป ว่าแต่วันนี้มีงานอะไร ทำไมแต่ละคนถึงได้แต่งตัวกันเต็มยศเสียขนาดนี้ ขนาดจิตราที่เป็นพี่เลี้ยง เมื่อแต่งตัวให้เธอเสร็จก็ยังขนเพชรขนทองมาใส่ให้ดูดีไม่หยอก เธออยากรู้ว่ากำลังจะทำอะไร จึงเดินไปนั่งบนตักของตยาวดี คุณแม่เจ้าค่ะจะไปวัด ทำไมต้องแต่งตัวเยอะจังเลยเจ้าค่ะตยาวดียิ้ม พูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนและเอ็นดูว่า ลูกเอ๋ยบิดาเจ้าเป็นทายาทเจ้าของโรงหล่อโลหะมีชื่อแห่งมิถิลานครนี้ คนในแว่นแคว้นใกล้ไกลล้วนรู้จักเราดี โรงหล่อโลหะมิได้ทำกันง่าย ล้วนเป็นของหลวงแทบทั้งสิ้นมีแต่ที่นี่มนสิการเท่านั้นที่ไม่ได้ขึ้นกับผู้ใด ตอนนี้คุณปู่ของลูกเป็นผู้ดูแล หวังให้คุณพ่อเป็นผู้สืบงานเราจึงต้องแต่งตัวให้สมฐานะสมเกียรติ และวันนี้แม่นายน้อยอุสาของจิตราก็จักไปวัดครั้งแรกเลยนะเจ้าค่ะ จิตราจักพาแม่นายน้อยอุสาไปอวดชาวมิถิลานคร ว่าลูกสาวนายช่างโชติระเสกับแม่นายตยานั้นน่ารักเพียงใด ประการสำคัญแม่นายตยานั้นก็เป็นถึงบุตรีภริยาเอกของท่านมณิจันโท คหบดีใหญ่แห่งไพศาลีนครและยังเป็นภริยาเอกของนายช่างโชติระเส เช่นนั้นเราแต่งกายเพียงนี้ถือว่ามิได้มากเลยเจ้าค่ะ ขนาดไม่มากนะเนี่ย ซึ่งตอนนี้ก็ได้แต่รับข้อมูลแต่สิ่งที่ทำให้ตาโตเมื่อรู้ก็คือตัวเองมาโผล่ในตระกูลใหญ่ที่มีพ่อเป็นลูกเจ้าของโรงหล่อโลหะ และมีแม่เป็นลูกสาวของเจ้าพ่อการค้าของอีกเมืองหนึ่ง สรุปว่าเด็กนี่เป็นลูกหลานคนมีเส้นงั้นเถอะ มิน่าล่ะถึงต้องประโคมเพชรพลอยขนาดนี้ เฮ้อ ไม่ว่าสังคมไหนก็มองคนที่เปลือกนอกกันจริงๆเรารีบไปกันเถิดเจ้าข้าพี่จิตราประเดี๋ยวจากสายตยาวดีบอก ทั้งสองพากันลงจากเรือนโดยตยาวดีอุ้มเธอลงไป อุสามันตราเพิ่งเห็นว่าที่นี่ก็มีรองเท้าแตะแบบคีบเหมือนกันแต่เป็นรองเท้าสานทำจากต้นพืช เมื่อได้สวมก็รู้สึกเหมือนเหยียบเสื่อกกตยาวดีจูงมืออุสามันตราให้เดินไปด้วยกัน เธอแหงนมองคนที่ยืนอยู่เคียงข้าง แม่ของเธองามสง่าเหลือเกิน แม้ขาจะต้องก้าวสลับให้เร็วเพื่อเดินให้ทันแต่ความภาคภูมิใจลึกๆยังมีไม่เปลี่ยน ครั้นลงมาถึงท่าน้ำที่ไม่ใช่ท่าอาบน้ำก็เห็นว่ามีชายหญิงหลายคนยืนรออยู่แล้ว แสงแดดตอนเช้าตรู่ทำให้เห็นได้ดีขึ้นไม่มืดเช่นก่อนนี้ คนที่แต่งตัวดีหน่อยก็น่าจะเป็นเจ้านาย พวกคนแต่งตัวพื้นๆและนั่งกับพื้นหญ้าคงเป็นบ่าว ในกลุ่มนั้นมีหญิงสาวอายุประมาณ สิบหกถึงสิบแปด ปีสี่คนยืนใกล้กันเยื้องไปทางด้านหลังของชายอาวุโส เขาดูน่าเกรงขาม บ่าวของสองในสี่อุ้มเด็กทารกไว้ไล่เลี่ยกันส่วนอีกสองสาวท้องโตหนึ่งคนท้องนูนออกมาเล็กน้อยหนึ่งคน ลูกไหว้คุณพ่อเจ้าข้าตยาวดีกล่าวพร้อมกับยกมือไหว้ชายอาวุโสที่เห็นอย่างสวยงาม ไหว้แม่นายตยาวดีเจ้าข้า และหญิงสาวสี่คนก็เอ่ยออกมาแทบพร้อมกันตยาวดีรับไหว้อุสามันตรามองชายวัยประมาณไม่เกินห้าสิบปีที่แต่งกายภูมิฐานดูสะดุดตาคนนั้นซึ่งตยาวดีเรียกคุณพ่อเขาสวมเสื้อสีขาวแขนยาว ลักษณะคล้ายเสื้อคอตั้ง กลัดกระดุมผ้าตัดเย็บประณีตดูมีราคาผ้านุ่งพับหน้าแบบลอยชายสีกรักทอลายนั่งหลังตรงบนตั่งไม้เด่นเป็นสง่าสายตาจับจ้องมาที่เธอ อุสามันตราจึงรีบยกมือไหว้ หลานพ่อหายดีแล้วหรือตยาวดี ข่าวว่าเมื่อวานตกน้ำวันนี้พาไปทำบุญที่วัดต้องตากแดดตากลมไข้จักมิกลับดอกหรือเจ้า เขามองตยาวดีพร้อมกวักมือเรียกทางนี้ เธอมองซ้ายมองขวา เจ้าจงมาหาปู่ อุสามันตรา รู้ว่าเป็นตัวเองก็ตอนที่เขาบอก เธอเดินเข้าไป หัวใจเต้นตุ้มๆต่อมๆ ถ้าจะบอกว่าท่านโชติระเสมีสายตาคมกริบ และทำให้คนรู้สึกหวาดหวั่นจากการถูกจ้องมอง เห็นทีว่าพ่อของเขาจะร้ายกาจกว่ามาก เพราะจากน้ำเสียงเรียบๆ สายตาที่มองขณะเรียกเธอให้เข้าไปหา ก็สามารถทำให้แข้งขาของเธอสั่นอย่างช่วยไม่ได้ นี่หรือเปล่า ที่เขาว่าคนมีอำนาจแค่สายตาก็ทำให้เรารู้สึก ชายคนนี้ลูบแขนลูบหลังของเธอเมื่อเดินเข้าไปถึง ตอบปู่มา ว่าตอนนี้เจ้ารู้สึกเยี่ยงไรหรือ อุสามันตรา จะให้ตอบอย่างไรละนี่ ครั้นพอเห็นสายตาไม่ชอบใจเมื่อเธอยังไม่ยอมตอบ จึงต้องรีบส่งยิ้มประจบและพูดเสียงใสว่า เหมือนได้เกิดใหม่เจ้าข้าคุณปู่ เขาทำหน้าแปลกใจนิดหนึ่ง ก่อนจะปรับให้นิ่งขรึมเช่นเดิม โปรดอย่าถามเชียวว่าจำชื่อปู่ได้หรือเปล่า รับประกันได้ว่าเธอไม่รู้แน่ เพราะข้อมูลในหัวมันก็เหมือนจะรู้เพียงตัวอักษร ปะติดปะต่อไม่เป็นคำ แต่แล้วใบหน้าเคร่งขรึมนั้นก็ยิ้มนิดๆ มิได้นอนซมไร้แรงเช่นเดิม ก็ถือว่าดียิ่งนักแล้วเจ้า เขาก้มลงกอดเธอไว้แน่น แล้วอุ้มขึ้นไปนั่งบนตัก เอ่ยว่า มิฉะนั้นท่านมณิจันโทต้องต่อว่าปู่ที่ดูแลเจ้าและแม่ของเจ้าได้มิดีพร้อมเป็นแน่แท้ เขากวักมือเรียกตยาวดีให้เข้ามาใกล้ นับจากนี้ไปทุกอย่างคงจะดีขึ้นอย่างคำพระท่านว่าในทุกสิ่ง สายตาของเขาสื่อความในบางอย่าง เจ้าข้าคุณพ่อ ตยาวดีรับคำ อุสามันตรารู้สึกว่าเป็นคำพูดที่แฝงในกันเหลือเกิน เธอไม่อยากคิดว่าพวกเขาไปฟังคำทำนายหรือดูดวงอะไรกันมา นายช่างโชติระเสตามมาติดๆ เขานุ่งผ้าลอยชายสีน้ำเงินเข้มลายละเอียดประณีต สวมเสื้อสีขาวลักษณะเช่นเดียวกับชายที่อุ้มเธออยู่นี้ ผู้หญิงที่ชื่อวาดเดินตามมาข้างหลัง มีเด็กผู้ชายอายุไล่เลี่ยกับเธอสองคน เด็กชายทั้งสองนุ่งผ้าเนื้อดีแบบเดียวกับท่านโชติระเส ใส่เสื้อแบบเดียวกัน สวมกำไลทองคำทั้งข้อมือและข้อเท้า บอกให้รู้ฐานะว่าไม่ใช่เด็กชาวบ้านธรรมดา และอีกคนหนึ่งในอ้อมแขนบ่าวพี่เลี้ยง ในชั่วแวบที่เธอมองตยาวดีอย่างไม่ได้ตั้งใจ ใบหน้าหวานของหล่อนที่ก้มเอาไว้กลับแสดงความเจ็บปวดรวดร้าว ซึ่งทำให้อุสามันตราเจ็บแปลบไปด้วย หล่อนเข้ามารับเธอกลับและยิ้มหวานกลบเกลื่อนเมื่อรู้ว่าเธอมองทว่าก็ทันได้เห็น อุสามันตรามองไปที่เด็กชายสองคน พวกเขาส่งยิ้มจริงใจและยกมือไหว้เธอ เธอยิ้มและไหว้ตอบ สายตาไม่เป็นมิตรของวาดตอนที่ลูกชายของหล่อนไหว้อุสามันตรานั้นแสดงให้เห็นชัดเจนแต่ก็แค่แวบเดียวเพราะหล่อนกำลังยิ้มให้คุณปู่และคุณพ่อที่กำลังหันไปหา จักให้เมียเจ้าไปวัดเจ้าฟ้าด้วยกันทั้งหมดเลยเทียวหรือโชติระเส ปู่ของเธอถามสายตาพ่อลูกที่มองกันมีความหมายลึกซึ้งบางอย่าง แม้น้ำเสียงจะธรรมดาไม่มีความผิดปกติใด แต่เธอก็รับรู้ถึงความผิดปกตินี้อยู่ดี ทว่าสิ่งที่เรียกความสนใจจนอยากแค่หูตัวเองว่าข้อความที่ได้ยินนั้นผิดไป ใช่อย่างที่คิดหรือไม่ก็คือเรื่องภรรยาของท่านโชติระเสต่างหาก มิได้เจ้าข้าคุณพ่อลูกแค่ให้พี่น้องได้พบปะกันเจ้าข้า แม่วาดแม่สายแม่บัวแม่ยี่โถแม่ดีจักไปวัดหัวคุ้งน้ำมิได้ไปวัดเจ้าฟ้าเช่นเดียวกับเราดอกเจ้าข้า ลูกเพียงเห็นว่าอุสามันตราแทบมิได้ออกนอกเรือน วันนี้แข็งแรงดีแลจักไปทำบุญลูกจึงถือโอกาสให้พี่น้องมาพบหน้ากันเจ้าข้า ท่านโชติระเสก้มหน้า แต่ว่าเธออยากจะเป็นลม ตอนแรกนึกว่าฟังผิด เข้าใจความหมายผิดที่ไหนได้เข้าใจไม่ผิดสักนิด แต่ที่ผิดถนัดน่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า และหันมามองแม่ของตัวเองอีกคนก็นับหก อยากจะเป็นลมซ้ำสักสิบรอบ ว่าแล้วเชียวเรื่องความผิดปกติในสายตาพ่อลูกตอนเขาพูดกัน และเมื่อเธอมองเด็กๆทั้งหลายที่เป็นตัวเป็นตนและกำลังอยู่ในท้องซึ่งรวมตัวเธอด้วยก็แปดคน อุสามันตราบัดนี้เจ้าแข็งแรงดีแล้วจักมาวิ่งเล่นกับพี่น้องได้ก็เป็นการดีนัก ท่านโชติระเสบอก เรียกอุสามันตราที่กำลังจะเป็นลมให้มาทำความรู้จักแม่ๆทั้งหลายและพี่น้องร่วมพ่อจนครบคน อุสามันตราจำไม่ได้ว่าใครชื่ออะไรบ้าง รู้แค่ว่ามีเด็กผู้ชายเกิดก่อนเธอหนึ่งคนและเป็นลูกของวาดนอกจากนั้นเป็นน้องทั้งหมดและจากที่เห็นไม่บอกก็รู้ว่าพ่อของเธอรักผู้หญิงที่ชื่อวาดมากขนาดไหนก็เล่นมีลูกกับเมียนี้ตั้งสามคนแถมยังเป็นผู้ชายทั้งหมด ส่วนตยาวดีของเธอก็รู้ว่าคุณพ่อคงไม่ค่อยปลื้มนัก ดีที่ว่าคุณปู่ท่านรักและอยากได้เป็นสะใภ้สุดท้ายก็เลยหวานอมขมกลืนอย่างที่เห็น นี่สินะต้นตออาการแปลกๆของตยาวดีที่เธอเคยสงสัย อะไรกันเนี่ยมาเป็นลูกหลานคนใหญ่คนโตทั้งทีก็ดันเป็นลูกของแม่ที่พ่อไม่รักซะได้ อุสามันตราเดินรั้งท้ายไปพร้อมกับจิตราโดยคุณปู่คุณพ่อคุณแม่เดินเรียงแถวนำหน้าไปก่อน เธอเหลียวมองแม่ๆที่ยังเป็นสาวน้อยทั้งหลาย เชื่อเลยว่าตอนแรกท่านโชติรเสต้องตั้งใจพาพวกหล่อนไปด้วยแน่ๆ แต่ก็ผิดแผนเพราะคุณปู่ห้ามเอาไว้เสียก่อนจากคำพูดนั้นเพราะเดาได้ไม่ยาก สังเกตจากแต่ละคนกำลังมองตามตาละห้อย ยอมรับคำตัดสินจากคุณปู่ของเธอโดยไม่พูดอะไรให้ขุ่นเคืองยกเว้นวาดคนเดียวเท่านั้นที่เชิดหน้าและหันหลังกลับไปยังทิศทางหนึ่งไม่ยอมรอให้เรือแจวของพวกเธอออกจากท่าไปก่อน ยายวาดนี่ขึ้นหม้อจริงๆไม่กลัวพ่อผัวสักนิดแต่ยาวดีไม่ชีช้ำก็คงแปลก อุสามันตรานึกในใจ เห็นทีงานนี้คงไม่ง่ายนักที่จะอยู่แบบไม่กระทบกระทั่งกัน เธอพยายามสลัดภาพจินตนาการอนาคตของตัวเองทิ้ง สั่งให้สนใจสองฝั่งคลองที่เห็นดีกว่า เพราะมีสภาพความเป็นอยู่เหมือนสมัยอยุธยาไม่มีผิด ผู้คนล้วนใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติอาศัยการคมนาคมทางน้ำเป็นหลัก บ้านเรือนปลูกด้วยไม้ยกใต้ถุนสูงบ้างเป็นเรือนแพ สถาปัตยกรรมที่เห็นก็เช่นเดียวกับประเทศไทยในสมัยโบราณ ยกเว้นชื่อเมืองและลักษณะทางกายภาพของผู้คนที่ไม่เหมือนกัน นี่คือด้านข้างของโรงหล่อมนสิการลูกแม่เรือนของเราอยู่ทางปีกขวาของโรงหล่อนี้ ตรงนั้นอุสามันตราตยาวดีอธิบายชี้ตำแหน่งเรือนใหญ่ที่เธอได้อาศัยนอนมาหนึ่งคืนเหมือนไกด์นำเที่ยวจากนั้นก็ชี้ไปตามจุดต่างๆในอาณาเขตของโรงหล่อมนสิการว่าตรงไหนคืออะไรขณะเรือล่องผ่านเพื่อให้เข้าใจมากขึ้น เธอไม่คิดว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้เสมือนอาณาจักรขนาดเล็กแห่งหนึ่งของเมืองก็ว่าได้ ตัวโรงหล่อสร้างด้วยเสาไม้ขนาดใหญ่ มีพื้นที่กว้างเสาค้ำหลักมีไม่ต่ำกว่าสามสิบต้นเรียงกันเป็นระเบียบ หลังคามุงกระเบื้องดินเผาพื้นดินปรับเรียบโล่ง ผู้ชายเรือนร่างกำยำราวสามสิบคนเดินไปเดินมา ส่วนมากนุ่งเพียงโจงกระเบนสั้นกระชับต้นขาหรือที่เรียกว่านุ่งถกเขมรไม่ใส่เสื้อ ผู้หญิงหลากวัยหลายคนกำลังตักน้ำขึ้นจากท่าบ้างก็ยืนอยู่เป็นจุดๆเพื่อส่งน้ำเข้าไปในโรงหล่อบ้างก็ซักผ้าอยู่หกเจ็ดคน เด็กตัวเล็กตัวน้อยวิ่งเล่นสนุกสนานแม้กิจการที่เห็นเป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งของพื้นที่ทั้งหมด แต่อุสามันตราก็ตื่นตาตื่นใจไม่น้อยทีเดียว กิจการโรงหล่อนี้สืบทอดเฉพาะลูกชายของตระกูลยายตยาวดีน้องเจ้าจึงเล่าให้อุสามันตราฟังละเอียดละออถึงเพียงนี้เทียว ตะกอนอารมณ์ที่เริ่มนิ่งก่อนหน้านั้นเหมือนจะถูกกวนให้ขุ่นขึ้นใหม่ เธอไม่เข้าใจ ตอนแรกที่พบท่านโชติรเสดูเหมือนเขาจะรักลูกอยู่ไม่น้อย เพียงแต่อาจติดงานหรือติดธุระจึงอยู่ด้วยนานไม่ได้ พบกันครั้งที่สองก็นึกว่าเขาโกรธเรื่องเธอตกน้ำจึงแทบไม่มองหน้าตยาวดีแต่พอเจอกันครั้งนี้เธอว่ามันคงไม่ใช่อย่างเคยคิดเสียแล้ว อุสามันตราค่อยๆหันมาเกาะไหล่ตยาวดีและยืนขึ้น มองไปยังคุณพ่อในโลกใหม่ซึ่งนั่งใกล้กับคนแจวเรือ คุณปู่นั่งอยู่ข้างหน้าเห็นแผ่นหลังยืดตรงเป็นสง่าอยู่หัวเรือส่วนคุณแม่และเธอนั่งตรงกลางจึงทำให้ง่ายต่อการมองเห็นหน้าตาของท่านโชติรเสตอนนี้ส่วนป้าจิตราบ่าวรับใช้คุณปู่และบ่าวคนสนิทของคุณพ่อนั่งมากับเรืออีกลำหนึ่ง และสีหน้าเรียบนิ่งที่เห็นน้ำเสียงนุ่มนวลให้เกียรติก่อนนี้ที่ได้ยินแท้จริงแล้วหาใช่อย่างที่แสดงออก เธอเพิ่งรู้ว่าต้องสังเกตจากคำพูดและแววตาของท่านโชติรเสต่างหากจึงจะใช่ของจริงว่ากำลังคิดหรือรู้สึกอย่างไร มิน่าล่ะตยาวดีถึงก้มหน้าไว้เกือบตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกัน เพราะขนาดน้ำเสียงเหมือนเอ็นดูให้เกียรตินั้นในคำพูดกลับแฝงการเชือดเฉือนอยู่ไม่น้อย ฉับพลัน คำพูดหนึ่งของตยาวดีก็ย้อนกลับมา ฉันเป็นเมียเอกของคุณพี่แต่งเข้าตระกูลนี้มาห้าปี แต่คุณพี่ก็ไม่เคยให้ความเมตตากับฉันมากกว่าเดิมเลย นี่สินะความเมตตาที่ตยาวดีกล่าวถึง แล้วนี่เธอจะอยู่อย่างสงบสุขได้เยี่ยงไร เมื่อเมียรองชื่อว่าดูจะร้ายไม่เบา และจากคำพูดของคุณพ่อที่ได้ยินก็หมายความว่าสังคมนี้ให้คุณค่าผู้ชายมากกว่าผู้หญิงอย่างชัดเจนผู้เป็นหัวหน้าครอบครัวมีสิทธิ์ตัดสินทุกอย่างโดยไม่จำเป็นต้องสนใจใคร และผู้หญิงก็เป็นแค่ผู้สร้างทายาทโดยไม่มีปากเสียงอย่างนั้นใช่หรือไม่ ขอให้ตื่นเร็วๆเถอะ ให้ไปอยู่ที่อื่นก็ได้ นึกตะโกนในใจแบบนั้นแล้วก็หันกลับมานั่งบนตักของแม่ในโลกใหม่อย่างหมดแรง เธอเคยยอมเป็นม่ายขันหมากเพราะรักศักดิ์ศรีตัวเองมากกว่าจะยอมเจ็บกับผู้ชายไม่จริงใจแถมยังไม่มีรักจริงให้แต่กลับต้องมาโผล่ในสังคมที่ผู้หญิงเป็นเพียงชิ้นส่วนที่แทบไม่มีค่าอะไรนอกจากเครื่องประดับบารมีและทำหน้าที่ปรนนิบัติผู้ชายให้มีความสุขเท่านั้นที่สำคัญคือต้องมายอมรับชะตากรรมโดยไม่อาจมีปากมีเสียง ความสวยงามของวัดและผู้คนมากมายตรงหน้าไม่ได้ชวนให้อุสามันตรารู้สึกดีขึ้นเลยความหดหู่ในหัวใจที่ต้องมาจมอยู่ในสังคมที่วนเวียนอยู่กับลมปากคนรอบข้างอยู่กับขนบธรรมเนียมประเพณียอมรับนับถือกันที่เพศว่าหญิงหรือชายไม่ได้อยู่ในสังคมที่นับถือกันด้วยความสามารถอย่างที่เธอเคยอยู่ก็ทำให้หดหู่หัวใจยิ่งนัก แล้วมันจะเป็นไปได้อย่างไรที่เธอจะอยู่เงียบๆและไม่ลุกขึ้นมาต่อต้านเสียก่อน ขนาดที่ทำงานเดิมคือสังคมช่างแต่งหน้าหรือแต่งหน้าเอฟเฟกต์ เธอก็ยังเคยมีเรื่องมาแล้วกับดาราดาวรุ่งขาวีนที่หลายคนต้องคอยง้อเพราะไม่ยอมให้หล่อนจิกหัว แม้คนอื่นยอมทนเพราะอยากได้งานแต่สำหรับเธอกลับเป็นคนละเรื่องกันเพราะเป็นที่รู้กันทั้งวงการว่าเพชรน้ำค้างคือพวกติสแตก โชคดีที่พอมีฝีมือจนคนให้ฉายาหัตถ์พระเจ้า ไม่อย่างนั้นก็คงเล่นตัวทำมาหากินต่อไม่ได้ซึ่งกว่าจะมายืนถึงจุดนี้ก็ล้วนแต่มาจากความสามารถมาจากหนึ่งสมองสองมือของตัวเองทั้งสิ้น ต้องผ่านการต่อสู้แข่งขันกับเพื่อนร่วมวงการทั้งชายและหญิงทั้งแท้และเทียมซึ่งเธอยืนหยัดด้วยตัวเองโดยไม่ยอมให้ใครมากดขี่โดยเฉพาะความไม่ถูกต้อง แล้วนี่เธอจะทนได้สักกี่น้ำมันอาจจะฝันแค่นี้ก็ได้นะเดี๋ยวก็ตื่นแล้ว อยากบอกขอบใจกับความคิดนี้ของตัวเองนัก แต่มันจะเป็นไปได้หรือในเมื่อเธอหยิกตัวเองก็แล้วจมน้ำสำลักน้ำก็มาแล้วหลับและตื่นใหม่ก็แล้ว เธอก็ยังไม่หลุดจากความฝันนี้ มิหนำซ้ำยังมีข้อมูลเพิ่มเติมจนน่าตกใจเหมือนกับจะสอนให้เรียนรู้ชีวิตใหม่และลืมเลือนชีวิตเก่า ไม่เอาไม่จริงมันแค่ฝันเท่านั้น ใช่ไหม